ต่างเนี่ย ปลูกข้าวปลูกผักเนี่ยนะ
อืม
เอาไปขายตลาดบ่เพื่อเข้าสู่ตลาดบ่หรือว่าอย่างไรหรือว่าปลูกเพื่อกิน
โอ้
อย่างไร
ขายก็มี
ขายก็มีรายได้
พวกหมักเหมานี่ก็ได้ขายได้ครับ
อืม
แล้วว่าพวกตะข่าตะไคร้นี่ก็ได้ขายเพราะเขากินซื้อกิโลละเขารับซื้ออยู่คนรับซื้อคนมาซื้อเองดอกเขาไม่ต้องไปโฆษณาดอก
อืม
เดือนละ2 เทื่อนี่ เฮากับจัดการให้เขาเดือนละ2 วันเนาะแต่ว่างานเฮ็ดงานอีก3 วันน่ะต่อเทื่อหนึ่งอันส่งเขาอ่ะ
อืม
กิโลละ7 บาทกิโลละ8 บาท
อืม
เอาเขาขายของเขาเองอ่ะมันบ่ต้องไปซื้อของคนอื่นมาขายอ่ะ
อืม
บาทนึงก็ได้กำไรใส่
อืม
<laughs> ง่ายๆเลย แล้วเขาบ่จำเป็นต้องมีเงินหลายความ
อืม
เขามีแนวกินแล้วจำเป็นบ่ต้องมีเงินหลายเพราะเงินหลายนี่เพื่อจะไปซื้อกินเด้
อืม
คันเขาบ่มีกินต้องซื้อกินเด้
อืม
มีหลายก็บ่ได้ครับอาจารย์
อืม
ผมเห็นเขามีเงินเดือน2-3 หมื่นเขาก็เป็นหนี้คือเก่าเพราะเขาบ่มีอันกินอ่ะ เพราะเขาต้องเอาเงินที่ได้มาไปซื้ออันกินน่ะ
อืม
แต่ว่าบ้านผมเฮือนผมนี่มันหลายคนหลายเฮ็ดบัดนี้มันก็เลยเฮ็ดให้มันบ่ได้ซื้อแนวกินหลายซื้อบางเรื่องอันใดมันบ่มีเขาจังซื้อแล้วบัดนี้แต่บางอย่างเหลือกินเขาก็ขายแต่ขายบ่ได้กำหนดว่าต้องราคาเท่านั้นนะต้องราคาเท่านี้นะบ่เกี่ยวราคาเท่าใดก็ขายได้เขาบ่ได้ว่าหวังสิเอาเงินน่ะไปซื้อหยัง เนี่ยมันราคาแพงๆเช่นรถลามาสร้างซื้อมาเฮ็ดหยังมีหลายอันเท่าใดก็ยิ่งเป็นทุกข์หลายอย่างขึ้น
อืม
ศาสนาสอนว่านอกเหนือจากปัจจัยสี่อย่างเราได้ก็ดีมีก็ได้แต่ถ้าหากอยากสิพัฒนาให้มันลดพ้นนี้คือบ่มีจึงดีมันจังบ่เป็นภาระ
อืม
ง่ายๆหลักศาสนาสอนดีมากนะ
อืม
ผมก็เลยกลายเป็นคนต้องบ่มีอย่างหลายเด้มีแค่อาหารการกินในครอบครัวในดินในหญ้าในป่าในดงแต่ว่า <laughs> มีจักรยานคันเดียวผมของใส่ผม
อืม
เที่ยวไปเฮ็ดงานชาวบ้านแถวใกล้นะปั่นจักรยานไปเขาว่าบ่อายคนบอกปั่นจักรยานเอ้าอายจะได้
ให้ยังไง
จักรยานข่อยซื้อสดได้นี่ป้ายแดงได้ก็บอกเขา <laughs> ง่ายๆอ่ะ มันนำคนอื่นตามคนอื่นมันไม่ได้หรอกอาจารย์ต้องเข้าใจว่าจะไปตามคนอื่นต้องตามตัวเองอ่ะ แล้วมันยังสบายใจ เฮาอยากเป็นคือผู้อื่นเฮาเลยยากเฮาเลยลำบากเลยเป็นทุกข์ศาสนาสอนดีว่าอินาทานังทุกขังโลเกการกู้หนี้เป็นทุกข์ในโลกเดี๋ยวนี้คนนี่เห็นเงินมาบ่ได้อยากกู้อยากยืม
อืม อืม
แล่นหัวตำกันน่ะ
อืม
อยากเป็นคนทุกข์อ่ะ
อืม
เพราะว่าคนไทยเป็น
สมัยก่อนนี่เราความเป็นหนี้นี่มาดีเนาะ
โอ้โห เสียเกียรติเสียศักดิ์ศรีเลยเอ้ย
เป็นเสียเกียรติเป็นหนี้คนนะเดี๋ยวนี้เป็นหนี้ดีนะ
อ้าวกลายเป็นเรื่องไม่ดีอันนี้คือค่านิยม
เออ มันยังไงนะ มันยังไงนะ
ค่านิยมเขาเปลี่ยน